สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เอกกี้ฟอร์ดเอกระยองนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับ Next Generation Ford Ranger Wildtrak ครับ กระจังหน้าดีไซน์แบบใหม่นะครับ มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับผม ไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ ที่เป็นรูป C มาพร้อมไฟตัดหมอกที่เป็นหลอด แอล อี ดี ด้วยครับ ในการเปิดฝากระโปรงหน้านะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ย้ายการเปิดฝากระโปรงหน้ามาอยู่ทางด้านซ้ายแล้วนะครับ ก็ปุ่มเปิดฝากระโปรงหน้าก็อยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ ดึงได้เลยเหมือนเดิม ใน Next Generation Ford Ranger นะครับ ให้เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ใน Next Generation Wildtrak นะครับ จะมีที่วางแบตสำรองเพิ่มอีกหนึ่งลูกนะครับ เพื่อใช้สำหรับต่อไฟด้านหลังรถนะครับ จะอยู่ที่ตรงนี้ครับ ในส่วนของบันไดข้างนะครับ ก็ดูหรูหรามากขึ้นนะครับ แล้วก็มีร่องที่สามารถกันลื่นด้วยครับ และดีไซน์ใหม่นะครับ ก็คือในเรื่องของกระบะท้ายนะครับ จะมีในเรื่องของบันไดด้านหลังนะครับ เพื่อสำหรับขึ้นไปหยิบของด้านบนได้ง่ายขึ้นนะครับ การใช้งานนะครับก็เหยียบขึ้นไป ฟึบ จับอันนี้ลงมา สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นครับในการหยิบของด้านหลัง ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะมีกล้องมองหลังที่อยู่ใต้โลโก้ Ford นะครับ และที่สำคัญนะครับในตัว Next Generation นะครับ ทุกคันนะครับจะถูกปั๊มคำว่า Ranger ที่ฝากระบะท้ายเลยนะครับ ยังคงเดิมครับในเรื่องของเซ็นเซอร์ถอยมีให้ทั้งหมด สี่ จุดเหมือนเดิมนะครับผม ไฟเบรกดวงที่สามนะครับย้ายลงมาอยู่ทางด้านล่างนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับทางรถที่มาด้านหลังทำให้เห็นได้ชัดขึ้นนั่นเองนะครับผม อีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะครับที่ชาวฟอร์ดเรียกร้องกันมามากนะครับ ก็คือในเรื่องของที่วางแก้วบริเวณคนขับหรือด้านหน้านะครับ Next Generation นะครับใน Ranger Wildtrak เราให้มาแล้วครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ คือในเรื่องของการปรับพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้จะปรับได้สี่ทิศทางก็คือ เลื่อนดึงขึ้นแล้วลงนะครับ สามารถดึงเข้าดึงออกได้แล้วนะครับ ในตัว Next Generation ตัวนี้ และอีกหนึ่งสิ่งครับที่เปลี่ยนไปคือในเรื่องของการเปิดประตูด้านในนะครับ ปกติแล้วนะครับจะสอดมือเข้าไปเปิดที่ตรงนี้เหมือนหลาย ๆ ค่าย ใน Ford Next Generation นะครับ เราย้ายที่เปิดมาอยู่ที่ตรงนี้ละ นะครับทำให้เปิดง่ายดายขึ้น และอีกหนึ่งสิ่งที่เปลี่ยนไปใหม่นะครับ ก็คือในเรื่องของหน้าปัดนะครับ ตัวนี้จะได้หน้าจอดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนะครับ เป็นดิจิตอลแบบ full frame เลยนะครับ ไม่มีอนาล็อกมา พ่วงด้วยนะครับ ใน Ford Next Generation Wildtrak นะครับ จะได้ในเรื่องของดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อนะครับ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ Wildtrak Next Generation สี่คูณสอง คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นกับอีก เก้าพัน หากคุณต้องการเพิ่มออปชันหรือเทคโนโลยีต่างๆเพิ่มเติม จะเป็นคันนี้ครับ ส่วนต้องการเพิ่มออปชันนะครับจะเป็นคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สิ่งที่ได้เพิ่มเติมจากคันขาวเมื่อกี้นี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของกล้องมองรอบคันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเบรกอัตโนมัติและ lane keeping นะครับ ส่วนในเรื่องของระบบเทคโนโลยีต่างๆนะครับ หรือระบบช่วยเหลือต่างๆนะครับ episode หน้าเรามาคุยกันเจาะลึกในเรื่องของระบบเทคโนโลยีครับ สำหรับวันนี้นะครับเอกกี้ฟอร์ดเอกระยองนะครับ ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ช่อง YouTube เอกกี้ฟอร์ดเอกระยองนะครับ สามารถติดตามได้เลยนะครับ ในนั้นจะมีเนื้อหาดีๆ ในเรื่องของการใช้งานรถฟอร์ดทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับผม